พระเอกหนุ่มบุกเซอร์ไพรส์นางเอกดังหลังเวที ทำเอาแฟนๆ นะคะ ต้องจับตาความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งแล้วสำหรับคู่ของพระเอกหนุ่มหน้าใสอย่างโอบ โอบนิธิ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าตัวถูกแฟนๆ จับจิ้นอย่างหนักกับนางเอกสาวสวยปรางกัญญ์ณรัณนะคะ โดยทั้งคู่เนี่ยเคยมีโมเมนต์น่ารักน่ารักออกมา หลังจากที่ฝ่ายชายได้หอบช่อดอกไม้ไปมอบให้ฝ่ายหญิง อีกทั้งยังมีภาพที่โอบนะคะ โพสต์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวในท่าทางที่สนิทสนมกันแบบสุดๆ ยิ่งทำเอาแฟนๆ เนี่ยจิ้นหนักเข้าไปใหญ่เลยค่ะ กระทั่งนะคะปรางกัญญ์ณรัณได้ออกมาให้สัมภาษณ์หลังจากที่ถูกจับจิ้นว่าคุยกับโอบมากขึ้น และหากคนจะจับจิ้นกันต่อไปก็ไม่เป็นไร ส่วนจะลุ้นขึ้นไหมบอกเลยว่าตอนนี้ยังรู้จักกันแบบเพื่อนนี่แหละ น่ารักดี อีกทั้งนะคะล่าสุดก็ยังมีโมเมนต์ที่ทำเอาแฟนๆ ต้องกรี๊ดสนั่นอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่ปรางเนี่ยนะคะได้ไปร่วมแสดงโชว์ในฐานะศิลปินเดี่ยวครั้งแรกกับคอนเสิร์ต T-Pop Concert Fest 2 ซึ่งในโลกออนไลน์นะคะก็ได้มีการออกมาแชร์คลิปช่วงหนึ่งของปรางที่ได้พูดถึงเพลงนิทานความรักว่าทุกๆ ครั้งที่ร้องเพลงนี้มันมักจะมีผลทางใจเสมอๆในทุกๆ ครั้งที่ต้องร้องเพลงนี้ออกมา แต่วันนี้นิทานความรักของปรางไม่เศร้าอีกต่อไปแล้ว ซึ่งหลังจากที่เธอได้พูดจบก็ทำเอาแฟนๆ เนี่ยกรี๊ดสนั่นนะคะ พร้อมกับกระหน่ำรัวคอมเมนต์นะคะ แบบว่า อุ๊ย ใช่หนุ่มเสื้อฟ้าไหมนะ เพราะว่าปรางกัญญ์ณรัณนะคะ ได้ทำการรีสตอรี่ IG จากผู้จัดการส่วนตัวของโอบ โอบนิธินะคะ หลังจากที่ได้ถ่ายคลิปโมเมนต์ขณะที่ฝ่ายชายเนี่ยได้หอบลูกโป่งนะคะ แล้วก็ดอกไม้เนี่ยที่ทำเอาหลายคนหลุดโฟกัสสุดๆ เพราะเสื้อของหนุ่มโอบเนี่ยมาในชุดเชิ้ตสีฟ้านั่นเองค่ะ ซึ่งทั้งสองนะคะยังมีการถ่ายรูปร่วมกันและก็หยอกล้อกันทั้งน่ารักแล้วก็น่าเอ็นดูมากๆ เชื่อว่าแฟนๆที่เห็นโมเมนต์นี้ก็ต้องยิ้มแก้มปริเลยค่ะ และก็จับจิ้นกันต่อรัวๆเลยค่ะ